ผมกับลูกนะหนาวหนาวหนาวผมก่อนนะผมก่อนนะอืม อืมหนาวหนาวหนาวน้องหนาว น้องหนาวจะแย่แล้วแม่แม่ นี่เห็นไหมขนสั้นน้องก็แห้งเร็วเห็นไหม สบายตัวเลยเห็นไหม อ๋อจะเสร็จแล้วลูกนะก็น้องก็เนี่ยเช็ดตัวให้ก็เสร็จแล้วค่ะ หนาวไหมลูกสบายตัวไหมคะ สบายตัวไหมคะคนเก่งอ๋อเก่ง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 อะจุงจุงจุงอะจุงจุงจุงเช็ดตัวเช็ดตัวอ๋อทำไมหน้ามันหนไฮยีน่าเนี่ยเราเนี่ย อาเช็ดรักแร้ก่อนลูกเช็ดรักแร้ อาเช็ดรักแร้เช็ดรักแร้ โอ้วันนี้ไม่เจอหมัดสักตัวหนึ่งเลยสุดยอดไปเลย อืม หนาวเออเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนลูกเช็ดตัวแล้วก็หายหนาวแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังให้เปียกอยู่เลยลูก อาเช็ดรักแร้เช็ดรักแร้ อาเช็ดเท้าเช็ดเท้าอาเช็ดเท้าเช็ดเท้าอ่ะหนาวหนาวหนาวอาเช็ดที่มันเปียกๆก่อนลูกแม่เช็ดให้มันเปียกๆก่อนนะน้องจะได้น้องจะได้ไม่หนาวมากนะลูกนะ อย่าถีบสิ นี่เช็ดตรงนี้ก็เสร็จแล้วลูก เออหนาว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  แห้งยังแห้งยัง เอาโชว์กล้องหน่อยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
那他变了。